อัปเดตกันด่วนวิธีติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังวิธีการยืนยันตัวตนเตรียมรับเงินดิจิทัลที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะหรือว่ามีแล้วลบทิ้งไปแล้วนะคะคลิปนี้มาบอกวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังการยืนยันตัวตนนะคะเตรียมความพร้อมในก่อนที่เราจะได้รับสิทธิ์นะคะเมื่อถึงวันเนี่ยเราก็พร้อมรับสิทธิ์แล้วนะคะจะได้ไม่วุ่นวายนะทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะใช้งานเยอะๆนะคะจากโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาทุกคนก็จะรู้เลยว่าล่มนะคะดังนั้นเตรียมตัวไว้ก่อนมือถือ Android นะคะเข้าไปที่ Play Store นะคะแล้วก็ค้นหาคำว่าแอปเป๋าตังแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องได้เลยส่วนใครใช้ iPhone นะคะมีระบบ iOS ก็เข้าไปที่ App Store นะคะเมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าไปหน้าแรกให้กดเลือกสมัครใช้บริการนะคะหลังจากนั้นเนี่ยกดปุ่มยินยอมการจัดการข้อมูลและกดยืนยันตัวตนนะคะให้ทำการกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยรวมถึงข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะกรอกข้อมูล CDD นะคะแล้วก็เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทย Next หรือว่าจะเลือกสแกนใบหน้านะคะเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะจะมีวิธีการยืนยันตัวตน2วิธีด้วยกันนะคะ1นะคะยืนยันตัวตนผ่านแอปกรุงไทย Next สำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกนะคะสำหรับการสมัครใช้บริการ G Wallet นะคะเราก็เข้าไปที่แอปกรุงไทย Next เลยนะคะระบุรหัส PIN 6 หลักในแอปกรุงไทย Next เพื่อเข้าสู่หน้าหลักแล้วก็กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตังกรอกรหัส OTP ที่ถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับบัญชีที่มีแอปกรุงไทย Next นะคะตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยหลังจากสมัครเสร็จสิ้นนะคะหน้าจอก็จะแสดงผลว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะเลือกตรวจสอบสถานะล่าสุดเพื่อตรวจสอบผลการสมัครค่ะหลังจากสมัครเสร็จสิ้นนะคะก็จะปรากฏหน้าจอตามภาพที่ขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะแล้วก็กดไปที่หน้าหลักจะปรากฏวงเงินที่ใช้ได้แล้วก็หน้าจอที่ใช้สิทธิ์จากโครงการของรัฐนะคะและอีกหนึ่งช่องทางค่ะยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สะดวกนะซึ่งเกดก็เลือกใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันนะคะสะดวกกว่านะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกจะเชื่อมต่อนะคะกับบัญชีกรุงไทยนะคะเมื่อเราเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าแล้วนะคะแอปพลิเคชันเป๋าตังก็จะขึ้นหน้าจอนะคะที่ให้เราสแกนใบหน้านั่นเองเราก็นำใบหน้าของเราเข้าไปอยู่ในกรอบนะคะจนกว่าเส้นขอบที่สแกนนะคะจะขึ้นสีเขียวเมื่อสแกนเสร็จแล้วนะคะมีข้อมูลขึ้นมาก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและถ้าหากว่าใครเนี่ยใช้วิธีการยืนยันตัวตนทั้ง2อย่างไม่สำเร็จนะคะก็สามารถนำบัตรประชาชนนะคะไปยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเองนะคะที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกตู้นะคะที่มีเมนูยืนยันตัวตนสังเกตง่ายๆตู้จะเป็นสีเทานะคะเมื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเรียบร้อยยืนยันตัวตนเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะเมื่อโครงการเริ่มต้นเราก็รอรับเงินใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยใครว่างๆอยู่ก็ทำไว้ไม่เสียหายนะคะข้อมูลในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากทุกคนกดแชร์ด้วยปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมนะคะติดตามกันไว้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตนเองแน่นอนนะคะทางภาครัฐมีหลายโครงการมาช่วยเหลือประชาชนนะคะโครงการไหนดีโครงการไหนเป็นประโยชน์เกดนำมาอัปเดตให้ที่นี่เป็นประจำทุกวันนะคะที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ